หนึ่งสัปดาห์หลังจากเรื่องราวของคุณยายสมรชีวิตในเวรดึกของพิมพ์ก็ดูเหมือนจะกลับสู่ความปกติ หากแต่ในใจลึกๆ เธอกลับรู้สึกว่าความสงบนี้เป็นเพียงแค่คลื่นนิ่งบนผิวน้ำที่รอเวลาให้พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำเข้ามา และคืนนี้ พายุลูกนั้นก็ได้เดินทางมาถึงหอผู้ป่วยสูตินรีเวชกรรม
โอ๊ย ย้ายมาขึ้นเวรแผนกสูติกับพิมพ์วันนี้ ทำไรมันวังเวงกว่าแผนกเราอีกก็ไม่รู้ โดยเฉพาะทางเดินฝั่งโน้นน่ะ ที่เขาปิดตายห้องคลอดเก่าน่ะ แค่เดินผ่านก็ขนลุกซู่แล้ว
มันก็แค่ห้องเก่าๆค่ะพี่จอย ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรได้ยังไง พี่ๆที่อยู่แผนกเนี้ยเขาเล่ากันให้แซด ว่าดึกๆชอบมีคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ออกมาจากห้องนั้น เขาว่าเป็นเสียงลูกของผีตายทั้งกลม ชื่ออะไรนะพิกุลพิกุลนี่แหละ น่ากลัวจะตาย
น้องพิมพ์ น้องจอย รับเคสหน่อย คุณมินตราครรภ์เป็นพิษ ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลชุมชน ความดันสูงมาก เอาเข้าห้องพิเศษเตียง ยี่สิบห้า เลยนะ ใกล้ๆเคาน์เตอร์นี่แหละ ความรู้สึกนี้อีกแล้ว ทันทีที่สายตาของพิมพ์สบกับมินตรา ความรู้สึกเย็นวาบก็แล่นจับไปถึงขั้วหัวใจ มันไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ แต่เป็นไอแห่งความอาฆาตบางอย่างที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังเกาะกุมร่างของหญิงสาวท้องแก่คนนั้นเอาไว้ พิมพ์เหลือบมองไปที่ปลายเตียงของมินตรา และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ที่ปลายเตียงยืนทะลุเตียงเหล็กขึ้นมา คือร่างโปร่งแสงของผู้หญิงในชุดคลุมท้องสีขาวเก่าซีดจนหมอง ผมยาวสยายลงมาปิดใบหน้า จนมองไม่เห็นดวงตา มีเพียงไอแค้นสีดำจางๆแผ่ออกมารอบตัว และที่น่ากลัวที่สุดคือ มือของวิญญาณตนนั้นกำลังลูบไปที่ท้องของมินตราอย่างช้าๆ คุณมินตราใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องกังวลอยู่ในมือหมอแล้วนะคะ
ฉัน ฉันรู้สึกไม่ดีเลยค่ะพยาบาล เหมือนมีคนจ้องมองฉันตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนกลางคืน ฉันรู้สึกเหมือน เหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างๆเตียง ฉันกลัว กลัวเหลือเกิน
ไม่มีใครหรอกค่ะ คุณมินตราอาจจะเครียดไป
อีหมอผี ชาติที่แล้วมึงพรากลูกไปจากกู ชาตินี้กูก็จะพรากลูกไปจากมันบ้าง ให้มันรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่กูได้รับ
ฮึก พยาบาลเป็นอะไรคะ เปล่าค่ะ พอดีไฟมันดูเหมือนจะกระพริบนะคะ คุณมินตราพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักพิมพ์จะเข้ามาดูใหม่ พิมพ์เดินออกมาจากห้อง แผ่นหลังพิงกับกำแพงอย่างหมดแรง ภาพในอดีตชาติบางอย่างแวบเข้ามาในหัว ภาพของชายหนุ่มในชุดขาวที่กำลังท่องมนต์คาถาบางอย่าง ภาพของกระท่อมไม้เก่าๆ และภาพของหญิงสาวท้องแก่ที่กำลังกรีดร้องอย่างเจ็บปวดทรมานสาหัส
พิกุล วิญญาณตนนั้นคือพิกุล เจ้ากรรมนายเวรของเราจริงๆ อ้าว พิมพ์ เป็นอะไรไป นาซีเป็นไก่ต้มเลย ออกมาจากห้องคุณมินตราแล้วเป็นแบบนี้เลยนะ เขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีอะไรค่ะพี่จอย แค่ แค่รู้สึกเพลียๆนิดหน่อย สงสัยเมื่อคืนนอนน้อย หนูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ พิมพ์มายืนอยู่ตรงหน้าประตูไม้บานเก่า ป้ายห้องคลอดที่ขึ้นสนิมยังคงแขวนอยู่ ไอเย็นที่แผ่ออกมาจากห้องนี้มันรุนแรงและชั่วร้ายกว่าที่ไหนที่เธอเคยสัมผัสมา มันคือไอแห่งความแค้นที่ถูกกักเก็บมานับร้อยปี คุณพิกุล ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ออกมาคุยกันเถอะค่ะ เรื่องในอดีตมันเป็นความผิดของฉันเอง คุยหรือ ไม่มีอะไรต้องคุย สิ่งที่มึงทำกับกู มันต้องชดใช้ด้วยความเจ็บปวดแบบเดียวกันเท่านั้น คุณมินตรา เธอไม่เกี่ยวข้อง เรื่องมันเป็นระหว่างฉันกับคุณ ไม่ต้องดึงเธอเข้ามาเกี่ยวเลยค่ะ ไม่เกี่ยวหรือ มันเกี่ยวสิ เพราะมันกำลังจะให้ได้สิ่งที่กูไม่เคยได้รับ มันกำลังจะมีความสุขบนความทุกข์ที่มึงเคยมอบให้กู กูจะให้มันรู้สึกถึงการสูญเสีย แล้วมึงก็จะต้องทนดูมันตายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนที่กูเคยเป็น พิมพ์ มาดูเร็ว คุณมินตรา คุณมินตราอยู่ๆก็ชักเกร็ง ความดันพุ่งสูงมาก ไม่ได้การแล้ว พี่จะไปตามหมอเวรนะ พิมพ์ พิมพ์ดูคนไข้ไว้ก่อนนะ พิมพ์ถูกทิ้งไว้ในห้องนั้นลำพังกับผู้ป่วยที่ใกล้จะสิ้นลม และเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังคลุมคลั่ง <laughs> เป็นยังไงล่ะไอ้หมอผี มึงช่วยมันสิ ช่วยมันให้รอดสิ เหมือนที่มึงเคยช่วยผัวมันให้เอากูออกจากทางยังไงล่ะ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วจริงๆ ในวินาทีนั้น พิมพ์รู้ดีว่าการช่วยเหลือทางการแพทย์เพียงอย่างเดียวคงไม่ทันการ หนทางเดียวที่จะช่วยมินตราได้ คือต้องต่อรองกับพิกุล และใช้หนี้กรรมณวินาทีนี้ คุณพิกุล ฉันขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่ฉันเคยสร้างมา ทั้งในชาติภพนี้และทุกๆชาติ ให้แก่คุณและลูกของคุณด้วย ได้โปรดอโหสิกรรมให้ฉันด้วยเถอะค่ะ บุญหรือ บุญของมึงมันจะมาชดใช้ชีวิตลูกกูได้ยังไง ถ้าบุญกุศลยังไม่พอ ก็เอาชีวิตของฉันไปแทน ขอเพียงคุณปล่อยผู้หญิงคนนี้ไป ฉันยอมรับกรรมทุกอย่าง จะให้เจ็บป่วย จะให้ตายอย่างทรมานเหมือนที่คุณเคยเป็น ฉันยอมรับทั้งหมด สิ้นคำอธิษฐานที่เอาชีวิตเข้าแลก ร่างของวิญญาณพิกุลที่ครุ่งมินตราอยู่ก็ชะงักงัน ไอแค้นสีดำรอบตัวเริ่มสั่นไหว การต่อรองที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันกำลังจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด